สวัสดีครับ เอิร์ธ มิวสิค บีกิน ครับ คลิปนี้จะสอนเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ เดี๋ยวก่อนจะเล่นกันเอาแมสออกก่อนนะฮะ ก็เป็นแมสที่ใช้ดีมากเลยนะครับ แบบมีสกรีนโลโก้ด้วยนะฮะ อันนี้แอบ tie-in เล็กๆ โอเคฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับ จะเล่นเพลงสายฝนนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่เคยสอนไว้นานมากแล้ว ก็ทุกครั้งที่จะสอนก็จะสอนเพลงนี้เป็นเพลงแรกสำหรับคนที่ beginner เริ่มต้นครับ เพราะว่านิ้วเนี่ยระบบนิ้วของเพลงนี้เนี่ยจะเข้าเข้ามือกับแซกโซโฟนมากเลย โดยจะเล่นในคีย์ C ของเครื่องเครื่องนั้นเลยนะครับ ถ้าเป่าเทนเนอร์ก็ใช้คีย์ C ของเครื่องนี้เครื่องนั้นเลยนะครับ ถ้าใช้อัลโต้ก็เป่าคีย์ C ของเครื่องอัลโต้เลยนะครับ โดยเออจะใช้อัลโต้เป็นตัวอย่างนะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นเป็นโน้ตอักษรให้นะครับ ก็เดี๋ยวขยับหน้าจอฟึบไปหน่อยนึง แล้วก็ขึ้นโน้ตอักษรเป็นอักษรภาษาอังกฤษให้นะครับ ส่วนถ้าใคร อยากอ่านโน้ตสากลนะครับเอิร์ธทำลิงก์ไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดโน้ตสากลไปเป่าเล่นได้นะครับ แล้วก็ ก็สามารถดาวน์โหลดโน้ตสากลไปเป่าเล่นได้นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ยังอ่านโน้ตสากลไม่ได้เนี่ยเอิร์ธทำคอร์สสำหรับสอนอ่านโน้ตสากลด้วยนะครับ โดยค่าลงคอร์สสำหรับแซกโซโฟนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และสำหรับเครื่องอื่นทั่วไปก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างคำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซ้อมเพลงสายฝนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เพลงนี้เข้ามือนักแซกมากๆเลยนะอ่ะเรามาลองพร้อมกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเพลงนี้นะครับเข้ามือมากๆเลยใช่ไหมครับและถ้าเราตัดท่อนของเพลงสายฝนออกมาเนี่ยทีละท่อนทีละท่อนเนี่ยครับสามารถทำมาเป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากๆได้เลยนะครับอย่างเช่นท่อนแรกของเราเนี่ย โน้ตตัวซอนลาโดลาทีลาซอนเห็นไหมครับว่านิ้วเรามีการเรียงแล้วก็สลับนิ้วในขณะเดียวกันเลยในขณะของท่อนเพลงท่อนท่อนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซ้อมเพลงนี้คล่องๆเนี่ยนิ้วของเราก็จะคล่องตัวมากขึ้นแถมมีโน้ตตัวฟา sharp แถมมาด้วยนะครับในเพลงนี้ตัวฟา sharp กดแบบนี้นะครับถ้าฟาธรรมดาเราจะกดแบบนี้ใช่ไหมถ้าฟา sharp ก็กดแบบนี้ถ้าเป็นเสียงต่ำก็ไม่ต้องกด octave ข้างหลังถ้าเป็นเสียงสูงก็กด octave นะครับก็จะได้เสียงฟา sharp เสียงสูงนะฟาตรงแบบนี้ฟา sharp แบบนี้นะครับอ่ะเพลงนี้ก็จะมี trick หลายอย่างเลยนะครับลองค่อยๆฝึกซ้อมทีละท่อนดูนะครับจะทำให้เรา control แซกได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดออกจากบ้านเราจะลืมใส่แมสนะครับ แล้วถ้าใคร รู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้แมสผ้าดีๆนะครับเอออันนี้ก็สวยดีนะครับเดี๋ยวมีลิงก์อยู่ข้างล่างให้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันโอ้โหงานนี้เรา tie-in หลายอย่างเลยนะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ